โอเคนะวันนี้ก็เป็น vlog วันที่2นะไม่มีอะไรทำก็มาถ่าย vlog เล่นๆนะครับ โอเคตอนนี้ก็รอเพื่อนมาไม่มีใครเลย นะรอเพื่อนมาโอเค
นาทีเราต้องการหาค่า v ตอนนี้ เพราะว่า วินาทีเพราะนั้นเรารู้ค่า e รู้ค่า v
ใช่ไหม ไปหาเงินไปเรื่องที่ว่า
ไปเขียนใหม่เลย ต้องบอกว่าตัวหนังสือแค่ตัวหนังสือหมอ
แฟมวอล์ก
ตอนนี้นะครับ มารีวิว สหกรณ์อีกวันหนึ่งนะครับ คนดังถ่าย vlog
คนดังถ่าย vlog
ถ่าย vlog
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ ดูเขาทำ
ครับวันนี้
ซื้อปากการีวิวปากกาโรงเรียนครับ
ไอ้เหี้ยฝนลิ้น
นะ
ฝนลิ้นนี่
คนลิ้นแล้วไผ่เมา
มุกอะไรครับนี่
มุกเงียบครับมุกเงียบ
นักสาวตึงครับนักสาวตึง
นัดคนดังมานอน
กูท้าทายให้มึงกินมาม่าลี ท้าทายให้มึงกินมาม่า
กูกินเว้ย กูจะตามที่ชีวิตมึง
มึงถ่ายยังถ่ายวันนี้ มึงเข้าห้องน้ำเลยก็ไปถ่ายกูกินส้มปะเอาดิยกเอาดิ กินส้มครับ
โอ้เอายังเพื่อนดิ แซ่บป่ะครับ
ลิมิเต็ดเขาเลื่อนเขา เดี๋ยวนี้
อ่ะเน็ต
ไอ้ขนมปัง
คือ
เขาเลื่อนถ่ายเป็นได้
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ โอ้เหมือนกันเลยนะ
ไอ้สัส แม่งคิดได้ไงเนี่ย ตากล้องโบเป็นก้าวครับโอ้โอ้โอ้แทงตากูซะ
มาเรามาที่ต่ออีก ตอนนี้เราก็เข้าสหกรณ์เสร็จแล้วนะครับกำลังจะขึ้นห้องเรียน
ตุยเลยนะครับตอนสดก็ตุยเลยครับ ตุยขนมปัง
ไหนบ้างครับพี่ซี
ครับ เรียนสนุกมากครับ
สนุกจนอยากนอน
สนุกที่อะไรแม่งหลับทั้งคาบไอเวนนี่
ตอนนี้ถึงห้องเรียนแล้วนะครับตอนนี้
ไอ้เหี้ยสุดท้ายคุยกับบอตรวจ
ดูกูรักประจำห้องนะครับผม เฮ้ย ยิ้มใส่กล้องนี้น้อง
โอ้ยแฟมถ่ายหนาเหี้ย
อันนี้ก็เป็นสวะของห้องนะครับ
ที่เราประจำห้อง
รับมอบนะครับ รับมอบ
How may I help you? Do you want to buy? So come, come. The third one, you
โอ้ทำอะไรครับทำอะไร
มึงสิเขียนบ่
ตั้งใจมากเลยฮะตอนนี้ เสร็จทันหรือไม่
กูนึกว่า
อันนี้นางมาเคียงข้างสิขอนางไปจนแก่โปรดนับใจเอาไว้แน่
ไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้ลายมือสวยมากครับ ครับตอนนี้เราก็จะไปเรียนจีนนะฮะ
กูสิรับเลยไอ้เหี้ย
มาฟังสิทธิ์ภาษาอังกฤษนะฮะ
เลย พี่ก็ไปพร้อมมันเลยไปดู ถ่ายทำหนังถ่ายทำหนัง ถ่ายทำหนัง
กูเที่ยว
นี่ครับป้าย ถอดรองเท้าก่อนขึ้น ดูครับ ดูครับนี่คือ ไม่ถอดรองเท้านะ
โกโกวาโอ้ย โกโกวา
เขียนใส่ด้านบนหรือด้านล่างก็ได้
อันนี้เหนือไหนทุกอย่าง
พละ
พละเหรอ โอ้ my god ต้องซักอีกแล้ว
ถ่ายคลิปเหี้ยอยู่
นักเรียนทุกคนทำความเคารพ ภาษาจีนภาษาจีน